สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกับครูออนในหน่วยของวันนี้นะคะก็คือ เราจะเรียนรู้ในหน่วยของฤดูกาลน่ารู้ เรื่องที่ 1 ก็คือการเกิดฤดูฝน เรื่องที่ 2 ฤดูร้อน ต่อไปก็คือฤดูฝน ฤดูหนาว การดูแลตนเองในฤดูกาลต่างๆนะคะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ การเกิดฤดูฝนนะคะ การเกิดฝนนะคะ เรามาดูซิเป็นอย่างไรบ้าง ฤดูกาลเกิดจากโลกหมุนรอบตัวเองและดวงอาทิตย์ทำให้แต่ละช่วงเวลาในหนึ่งปีได้รับแสงแดดไม่เท่ากันอุณหภูมิต่างกันจึงเกิดเป็นฤดูกาลต่างๆ ในประเทศไทย มี 3 ฤดูก็คือฤดูร้อน ฤดูหนาว ฤดูฝนนั่นเองนะคะ การเกิดฝนนะคะเด็กๆ ก็เริ่มจากที่ น้ำใน ก็ทะเลแล้วก็ ระเหยขึ้นมาแล้วก็จะเป็นการรวมตัวของก้อนเมฆแล้วก้อนเมฆก็มาชนกัน ก็จะเกิดการปฏิกิริยาเกิดขึ้น แล้วก็มีฟ้าแลบฟ้าร้อง แล้วก็มีเมล็ดฝนร่วงหล่นลงมานะคะใบงานวันนี้นะคะก็คือให้เด็กๆระบายสีการทำฝนเทียมนะคะ ท้องฟ้าในการเกิดฤดูฝนในการทำฝนเทียมก็จะเป็นท้องฟ้าที่มืดมิดนะคะ ต่อไปเด็กๆได้เรียนรู้สระเอะนะคะ ระบายสีที่ก้อนเมฆที่เป็นสระเอะนะคะ ใบงานต่อไปนะคะก็จะเป็นเกี่ยว กับ อยู่ในหนังสือร่องรอยเรียนการเรียนรู้เป็นหนังสือ เกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ